หรอยเหลวลาวหรอยเหลวลาววันนี้จะพาทุกคนไปเยือน ร้านบะหมี่น้ำแดงสูตรโบราณ พื้นที่ตลาดบนอำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ นี่จะเป็นร้านหมี่ที่อยู่คู่กับชาวชุมชนตลาดบนอำเภอนาบอนมาอย่างยาวนานครับ ใครเคยมากันมั้งครับร้านนี้ เคยกินอะไรไหมครับ ตอนนี้มีการปรับปรุงร้านครับ ให้ดูสวยงามสะอาดตาเพิ่มขึ้นครับ ร้านนี้อยู่คู่กับนาบอนมาอย่างยาวนานมานะครับ คนในพื้นที่คนละแวกใกล้เคียง เดินทางมาชมมากินกันไม่ขาดสายครับ เดี๋ยวพาทุกคนไปแลกครับ เมนูเด็ดเลยครับ จะเป็นหมี่แห้งน้ำแดง หรอยมากครับทุกคน ใครเคยกินมั่งก็เสียงตอบรับผิดครับ นี่ครับ หมี่แห้งน้ำแดง เล่ครับทุกคน มาแล้วต้องชั่งนะครับเมนูนี้ ราดน้ำแดงครับ ใส่ตัวตะกี้ นี่ครับที่บอกว่าบรรยากาศร้านครับ มีการปรับปรุงไหมครับ สวยงามสะอาดตามมาครับทุกคน ใครผ่านไปผ่านมาลองแวะกันมานะครับ วันนี้มาซื้อกลับบ้านครับ นี่แหละทุกคน เรามาครับ ลองสั่งบะหมี่น้ำแดงครับ เป็นบะหมี่แห้งน้ำแดงครับ สูตรเด็ดเลยครับ แลทุกคนน่ากินไหมครับ เรามากันนะครับ